เปิดเซฟเช็คพระกับ4มีนาคลิปนี้ เราจะมาเช็คพระพิมพ์วันทาเสมากรุวัดพลับกันครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากับพระกรุวัดพลับ เนื้อเนียนๆผิวตึงๆ ทาโลชั่นแล้วก็โปะแป้ง แต่งหน้าบ้างไม่แต่งหน้าบ้างกันมานะครับสำหรับคลิปนี้เรามาลองดูแบบที่มีธรรมชาติอีกลักษณะกันดูครับ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับ4มีนาย้ำเหมือนเดิมครับ พระกรุวัดพลับเป็นพระเครื่องที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะด้านของเมตตามหานิยมอันดับต้นๆ ในทำเนียบพระเครื่องของบ้านเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ตุ๊กตา พิมพ์พระสังกัจจาย โดยเฉพาะพิมพ์วันทาเสมานะครับ ซึ่งสำหรับ4มีนาแล้วน่าสนใจมากๆ เพราะมีเอกลักษณ์ชัดเจนไม่เหมือนใคร และที่สำคัญ4มีนายังมีตรวจพบที่มีธรรมชาติลึกมากๆครับ มากกว่าพระกรุวัดพลับพิมพ์อื่นๆ บางพิมพ์อีกนะครับ อันนี้เทียบเฉพาะที่4มีนาเคยตรวจพบนะครับ พระเก๊และตำราเก๊มีไม่น้อยแน่นอนครับ ปั่นราคากันแบบหน้าพระไม่ไปด้วยก็มีหลายคน เรามาปิดหูดูพระกันครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของ4มีนาครับ การเรียนรู้พระเก่าเราจะไม่เปิดรูปเทียบพิมพ์นะครับ พระพิมพ์วันทาเสมาก็เหมือนพระกรุอื่นๆ ก็คือเราไม่สามารถสรุปได้ว่ามีการสร้างเพียงครั้งเดียว วาระเดียว แม่พิมพ์ชิ้นเดียวหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นเราไม่เคยมีโอกาสได้ศึกษาแม่พิมพ์ทุกชิ้นครับ ดังนั้นการชี้ตำหนิจึงไม่สามารถใช้เป็นมาตรฐานได้เลยสำหรับการเรียนรู้พระแท้เป็นไปไม่ได้เลยครับ การชี้ตำหนิเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะกำหนดพระที่ถือในกลุ่มของตัวเองให้เป็นมาตรฐาน หลังจากนั้นก็ปั่นกระแสกำหนดตำหนิที่ใส่ไว้ ล็อกสเปคใบรับรอง ล็อกรางวัลงานประกวด ลากราคาขึ้น ให้คนไปรับข้างบนดอยครับ ปิดท้ายด้วยการลงหนังสือพิมพ์ให้เหยื่อสบายใจ ซึ่งในการศึกษาเรียนรู้พระเก่า การชี้ตำหนิก็ผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ ผิดทั้งหลักการความรู้ ผิดทั้งเหตุผลและเจตนา ยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่เป็นคำถามของคนที่เรียนรู้แทบทุกคน โดยเฉพาะคนยุคนี้นะครับ ก็คือพระองค์ครูที่นำมาชี้ตำหนิกัน ชี้ขอบแท้จริงหรือเปล่า ส่วนคนดูของเก่าเขาดูธรรมชาติออกกันครับ ส่วนใครที่อยากเรียนรู้ปิดหูแล้วดูพระตามความเป็นจริง อย่าให้ชื่อคนหรือราคามาหลอกเราได้นะครับ ตามประวัติสมเด็จสังฆราชสุขญาณสังวร หรือที่บางท่านจะเรียกกันว่าสมเด็จสุขไก่เถื่อน ท่านประสูติหรือเกิดเมื่อปีพ.ศ.
2276 สิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2365 สิริอายุรวมประมาณ 89 ปีนะครับ ดังนั้นพระพิมพ์ในยุคของท่านทุกองค์ จนถึงวันนี้ก็จะต้องผ่านอายุมามากกว่า 200 ปีขึ้นไป ถ้าตีเข้าวัดพลับก็จะลึกได้มากกว่านี้คือ 220 จนถึง 230 ปีขึ้นไปอีกนะครับ ตีอ่อนไม่ได้เด็ดขาด พระปีลึกอย่างพระกรุวัดพลับ เก๊แท้ดูง่ายกว่าสมเด็จเยอะครับ ข้อสำคัญมากที่สุดก็คือ ถ้าธรรมชาติไม่มี การเปลี่ยนสภาพไม่เห็น ก็นั่นแหละครับ ตีเก๊ได้เลยไม่ยาก เรากำลังพูดเรื่องธรรมชาติและการเปลี่ยนสภาพ ไม่ใช่แค่ความเก่านะครับ เพราะบางครั้งเราแยกความเก่ากับความเลอะได้ค่อนข้างยาก และถ้าเราดูธรรมชาติเราจะวิเคราะห์ได้ชัดเจนกว่าครับ และการปรับเปลี่ยนตามสภาพขององค์พระแต่ละองค์ พระกดพิมพ์ด้วยมือที่ผ่านอายุมามากกว่า 200 ปี สภาพแต่ละองค์ไม่เหมือนกันหรอกครับ เพราะฉะนั้นดูธรรมชาติดีกว่าครับ พุทธศิลป์ของพระพิมพ์วันทาเสมาเป็นพระพิมพ์วงลีทรงสูง คล้ายพิมพ์เม็ดขนุนครับ เป็นพระพิมพ์ยืนหันข้าง ยอดเกตมวยเป็นชั้น เศียรจะกลมใหญ่ ทางด้านซ้ายและขวาจะมีเนื้อยื่นออกมาดูคล้ายปีกหมวก มีเค้าโครงของใบหน้า แต่ก็จะดูโบราณโบราณอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงไหล่จะหนา แขนเป็นเส้นตรงขึ้นจากลำตัวไปจนถึงช่วงคาง ช่วงปลายมือจะเป็นก้อนดูคล้ายการพนมมือ หรือไม่ก็ถือดอกบัวครับ ลำตัวจะบางสอบเข้า สะโพกหนายาวลงมาเป็นช่วงขา ดูเหมือนเป็นการสวมกางเกงขายาว ช่วงเท้าชัดมีรายละเอียด เห็นเหมือนมีชายขากางเกงยื่นออกมานิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองบางมุมก็จะเหมือนเป็นขาและเท้าอีกข้างหนึ่งสำหรับ4 มีนาพระพิมพ์วันทาเสมาเป็นพระพิมพ์ที่4 มีนามีข้อสงสัยในการออกแบบแม่พิมพ์หลายเรื่องทีเดียวครับ วันข้างหน้าถ้าได้คำตอบจะมาเล่าให้ฟังกันครับ พระแท้ของพี่เพื่อนๆทุกองค์ไม่จำเป็นต้องมีรูปทรงเหมือนองค์นี้ทั้งหมดทุกจุด เราจะดูกันที่พุทธศิลป์นะครับ อาจจะกดพิมพ์จากแม่พิมพ์คนละชิ้นกันได้ตำหนิไม่มีจริงครับ สภาพภายนอกก็สามารถต่างกันไปได้ ตามการอยู่และการเก็บมา แต่จะต้องมีธรรมชาติสะสมตัวเกิน 200 ปี อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งเดียวเท่านั้นครับ ถ้าไม่มีชื่อวันทาเสมา เราหลายๆคนคงคุยเรื่องพระองค์นี้กันไม่รู้เรื่องถูกไหมครับ ถ้าเราไม่กำหนดว่าพระพิมพ์วันทาเสมามีลักษณะแบบไหน นั่นแหละครับ สิ่งที่พิมพ์ใช้ทำหน้าที่มีแค่นั้นเอง ที่เหลือต้องว่ากันด้วยธรรมชาติตามอายุ พระไม่ได้มีแม่พิมพ์เดียวไม่ได้สร้างวาระเดียว เห็นก็ไม่เคยเห็นแม่พิมพ์นะครับ การชี้ตำหนิจึงไม่ใช่การศึกษาเรียนรู้ที่ถูกต้อง โดยเฉพาะการตีเก๊พระที่ตำหนิไม่ตรงกับของตัวเอง โดยไม่ดูธรรมชาติ โดยไม่ดู5ดู6อะไรเลย ก็คือการรวมหัวกันทำลายพระนั่นเองครับ ยังไม่รวมถึงพระพิมพ์วันทาเสมา ที่สร้างยุคหลังของวัดพลับเอง หรือของหลวงปู่หลวงตาท่านอื่นสร้าง ซึ่งก็จะมีเอกลักษณ์เนื้อมวลสารและการสร้างต่างกันออกไปได้ครับ มีบันทึกการสร้างไว้ก็มี ไม่มีบันทึกก็มี พระเครื่องเหล่านี้ตีเก๊ไม่ได้นะครับ เรามาต่อที่เนื้อพระกันครับ พระพิมพ์วันทาเสมาวัดพลับเป็นพระเนื้อผงผสมมวลสาร กดพิมพ์ขึ้นเป็นองค์พระ พระองค์นี้เซ็ตตัวไม่ผ่านความร้อนสูง เป็นพระโซนเนื้ออ่อน มีการเปลี่ยนสภาพและคลุมผิวทั่ว ดูนวลตาทั่วทั้งองค์ครับ ตามสไตล์ของพระเนื้อปูนเกาลีนที่เซ็ตตัวตามธรรมชาติ ถ้าเทียบพระพิมพ์วันทาเสมาที่4 มีนาพบมาองค์นี้ถือว่าเป็นพระวันทาเสมาเนื้ออมเหลืองยุคกลางๆ คือเคยพบที่เนื้อลึกกว่านี้ครับ ส่วนขนาดจะไม่ใหญ่เท่ายุคหลังๆ ที่พิมพ์ทรงสมบูรณ์ชัดเจนขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนนะครับ เรียกได้ว่าสร้างก่อนพระสมเด็จ หรืออย่างมากก็คาบเกี่ยวกับพระสมเด็จยุคต้นได้ครับ ดังนั้นพระพิมพ์วันทาเสมาต้องมีธรรมชาติลึกกว่าพระสมเด็จ หมายถึงเมื่อเราเห็นองค์พระแล้วไม่เห็นธรรมชาติอะไรเลยไม่ได้แน่นอนครับ หลักการเช็คธรรมชาติเช็คการออกซิเดชันตามอายุ เราจะเริ่มต้นกันที่ความแห้งทุกครั้งครับ มองไกลต้องดูแห้ง ส่องใกล้ต้องเห็นความฉ่ำ เพราะธรรมชาติใหม่ที่เกิดขึ้น ทับซ้อนกับความแห้งเก่าที่สะสมตัวอยู่ ทำให้ดูแล้วต้องนวลตา เป็นหลักการพื้นฐานเดิมๆในการวิเคราะห์การออกซิเดชันในของเก่าครับ มองไกลแห้ง ส่องใกล้ฉ่ำ ดูแล้วนวลตา สีไม่สดจนเกินไป และมีการคลุมผิวเกิดขึ้นจากการตกผลึกจากความชื้นที่แห้งไปนะครับ แล้วสะสมตัวอยู่บนผิว เหมือนองค์พระมีชั้นเปลือกผิว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่เพื่อนๆต้องเห็นเวลาเห็นองค์พระ ก็คือต้องเห็นว่าแห้งก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยดูอย่างอื่นกันต่อ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเช่น การชุบแป้ง บางคนก็สั่งทอด แต่ยุคใหม่ไม่ค่อยทอดกันแล้วครับ ช่างยุคเก่าเขาเล่าให้ฟังมา ทฤษฎีแป้งโรยพิมพ์ก็ด้วยนะครับ มือใหญ่บางคนเขาเคยสั่งให้คนแต่งพระประจำตัวโรยจริงๆนะครับ แล้วก็เขียนตำรามารองรับพระเก๊ของตัวเอง ตำราพระเครื่อง เวลาที่เราอ่านต้องเอ๊ะนะครับ หนังสือเก๊เยอะมากๆครับ บางเล่มหน้าพระผิดธรรมชาติเกือบทั้งเล่ม แต่พอเห็นชื่อคน4 มีนาก็ร้องอ้อ ก็มีจริงๆครับ หลังจากที่เราเช็คความแห้งกันผ่านแล้วเราจะมาเช็คความเหี่ยวของเนื้อพระกันต่อเลยครับ เมื่อองค์พระมีธรรมชาติสะสมตัวมา 200 กว่าปี ถ้าเนื้อยังเรียบตึงนวลเนียนเหมือนโรยแป้งมา ไม่มีการเปลี่ยนสภาพคลุมผิว ก็ต้องเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ ยิ่งเป็นเนื้อพระเซ็ตตัวไม่ผ่านความร้อนสูง หรือไม่อบนั่นเอง การเปลี่ยนสภาพต้องชัดมากๆ ความแห้งนวลตาและความเหี่ยวเป็นธรรมชาติพื้นฐานที่ทุกคนดูได้โดยไม่ได้ยากเลยครับ เริ่มต้นจากการปิดหูดูพระแล้วพิจารณาสิ่งที่เห็นตามความเป็นจริง โลภะโโทสะโมหะทำให้เรามองไม่เห็นความจริงนะครับ ฟังไม่ได้ยินความจริงด้วยครับ และการปั่นราคาพระเก๊ที่ใช้แต่ความโลภมาหลอกเรา สังเกตไหมครับว่าบางคนแทบจะไม่เคยเลย ที่จะไม่พูดเรื่องเงิน แก๊งตกทองเขาบอกว่าใช้วิธีนี้หลอกคนได้ง่ายที่สุดแล้วครับ มาดูธรรมชาติกันให้ลึกขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะดูกันที่การคลุมผิวของพระเนื้อผงองค์นี้กัน ธรรมชาติของพระเนื้อผงที่ผ่านอายุ สัมผัสกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะเกิดความชื้นที่ตกผลึกแห้งไปทุกๆวัน สะสมตัวกันที่บางคนเรียกว่าแคลไซต์นั่นเองแหละครับ บางองค์ก็จะขึ้นอะลาโกไนต์ได้ เริ่มต้นคือเราจะดูให้เห็นองค์พระเหมือนมีเปลือกคลุมผิวเอาไว้ ผิวพระบนที่สูงก็จะมีการคลุมการงอก ส่วนในร่องก็มีการสะสมตัว และแต่ละจุดในที่สูงและในร่องมีความหลากหลายกันเกิดขึ้นครับ คำถามที่ถามเข้ามากันเยอะมากๆ ก็คือการคลุมผิวหรือที่เรียกว่าแคลไซต์ดูยังไงทำปลอมได้ไหม สีมีนาต้องตอบตอนนี้นะครับว่าทำไม่ได้ครับ แต่ทำให้เหมือนมีได้ สิ่งที่ใช้แยกการแต่งผิวและแยกธรรมชาติออกจากกันได้ก็คือความหลากหลายนั่นเองครับ แต่สีมีนาต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าต่อไปไม่แน่ เดาไม่ถูกจริงๆว่าเก๊จะเหมือนแท้ได้แค่ไหนครับ เพราะที่ผ่านมาเราเราและเราเจอปัญหาจากเก๊บล็อกสากลนิยม คือถอดพิมพ์แล้วแต่งใหม่ เป็นพิมพ์และตำหนิที่ล็อกสเปคไว้ แต่เดี๋ยวนี้เราเจอปัญหาจากพระเก๊ที่ถอดแบบจากพระแท้จริงๆ แต่งพระแบบพระแท้จริงๆ ซึ่งเริ่มแล้วนะครับ พระเก๊เขาพัฒนาได้ครับ พัฒนาได้เรื่อยๆ แต่พระแพงนี่รอวันเท่านั้นครับ แต่ก็เอาเถอะครับเรื่องพระแพงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมจัดการ บางคนเขารับอยู่ บางคนกรรมก็ไปลงกับคนใกล้ตัวแทน เงินทองที่ได้มาก็แก้ปัญหาไม่ได้ ทุกวันนี้ยิ่ง4มีนาได้ข้อมูลเข้ามามากขึ้นเท่าไหร่ ก็กลายเป็นสงสารไปนะครับสำหรับการดูพระของพวกเรา ความหลากหลายสำคัญมากๆนะครับ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ส่วนผสมก็ต่างกัน ความชื้นมีผลต่อพื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างทำงานมาแล้ว 200 กว่าปี ดังนั้นความหลากหลายคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่4มีนาย้ำทุกคลิปครับ พี่เพื่อนๆค่อยๆส่องไปตามจุดต่างๆบนพื้นผิว จะต้องเห็นความสูงต่ำ หนาบาง เข้มอ่อน และการสะสมตัวตามร่องต่างๆ ตามจุดกร่อนตามจุดกระเทาะ ดูว่ามีธรรมชาติอะไรที่เราเห็นบนองค์พระบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนึง สิ่งที่ทำให้เรามองธรรมชาติไม่เห็น ก็คือราคาครับ สุดท้ายเรามาเช็คมวลสารกันนะครับ จากที่4มีนาพบมามวลสารในพระกรุวัดพลับจะไม่มากและไม่หลากหลายเท่าในวัดระฆัง แต่ก็พอจะมีให้เห็นส่วนผสมและมวลสารเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างพระเครื่องส่วนมากมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วครับ มวลสารที่พบในพระองค์นี้ก็จะมีผงดำเป็นจุดสีดำเล็กๆกระจายอยู่ทั่วองค์พระ แร่สีแดงอมน้ำตาล ก้อนมวลสารสีส้มๆ คราบสีแดงอมน้ำตาลแห้งๆอาจจะเป็นคราบว่านคราบน้ำหรือคราบกรุต่างๆก็เป็นไปได้ครับ ส่วนซิลิก้าหรือว่าแร่ทรายแก้วมีติดมาจากภายนอกให้เห็นแต่ไม่พบตามเนื้อพระในขณะที่ถ่ายรูปนะครับ พูดเหมือนทุกครั้งสำหรับพระกรุวัดพลับครับพระกรุวัดพลับเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่น่าใช้มากๆวางเรื่องเก๊แท้วางเรื่องราคาไปก่อนในการศึกษาหาพระแท้ไว้ใช้นะครับไม่เปิดรูปเทียบพิมพ์ไม่ส่องหาตำหนิแต่จะต้องส่องหาธรรมชาติที่เกิดขึ้นและการสะสมตัวอยู่บนองค์พระตามความเป็นจริงเมื่อเราดูบ่อยๆฝึกสายตาบ่อยๆจนชำนาญเก๊หรือแท้ทุกคนสามารถวิเคราะห์ได้ครับแต่ต้องไม่มีอคติเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับพระแท้มีพุทธคุณมีเอกลักษณ์ของพระแต่ละพิมพ์มีธรรมชาติที่สะสมตัวกันตามการผ่านอายุ เรื่องที่แย่อีกเรื่องหนึ่งก็คือชื่อคนที่ชอบยกมาอ้างกันนะครับว่าท่านคนนั้นเป็นนั่นท่านคนนี้เคยเป็นอันนี้ทั้งสะสมทั้งสอนดูพระมาทั้งชีวิตแต่ดูหน้าพระของท่าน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 เหล่านั้นดีๆนะครับไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ส่วนพวกเราวงการนี้อย่าเชื่ออะไรง่ายๆครับหน้าฉากที่เห็นกันอยู่อาจไม่ใช่และไม่เคยเป็นความจริงครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมและทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้กันเสมอนะครับ พระแท้ อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจทุกๆคนครับ